สวัสดีครับน้องๆชาว Roblox ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมา แชร์เทคนิค หรือวิธีการผ่านด่าน Legend Stage ใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Paradox Invasion ใช่ไหมพี่อ่านผิดหรือเปล่า จะสอนลงแบบระดับ Nightmare เลยนะครับผมเนี่ยพี่ได้ test ดูละหนึ่งรอบ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ต้องการฟาร์มของทีละ5ชิ้นนะเนี่ยเห็นไหมมันบอกว่าคูณ5นะ ถ้าเราเล่นจบเราจะได้ของพวกนี้ มีโอกาส drop 5ชิ้นเลยนะ ทีมที่พี่จะใช้ลงก็จะมีประมาณนี้นะครับ สามารถ ดูตามได้เลยนี่ทีมนี้นะ ตัวแรก จะเป็นคุจาคุนะครับผมเป็นตัวรับนะนี่ตัวนี้ เรื่อง buff พี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่สุ่มได้ไหนพี่ก็ใช้ไปก่อน ส่วนตัวพี่ว่า buff ช่วยให้จบไวขึ้นแต่ถ้าไม่มีก็เล่นผ่านเหมือนกัน status ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ใครรีเต็ม3ช่องได้ก็อาจจะจบไวกว่าพี่ก็ได้เพราะว่าพี่เน้นไปทาง damage ไงกับระยะ status ก็จะประมาณนี้ อันนี้ buff ไม่ดีนะ ตัวที่2ก็จะเป็น บัตรควีนนะราชินีเลือดนี่เห็นไหม buff พี่ก็ไม่ดี ไม่ต้องห่วงเรื่อง buff หรืออะไรทั้งนั้นนะ status ก็จะประมาณนี้ ถ้าอัพดาวก็จะทำให้เราจบไวขึ้นแล้วถ้ามี buff ดีอีกก็จะทำให้เราจบไวขึ้นอีกแต่ไม่มีก็ผ่านเหมือนกัน status ประมาณนี้ ตัวต่อไป ริมูรุ อันนี้ไม่ได้อัพดาวนะ status ประมาณนี้ไม่มี buff ด้วย reroll หมดพี่ไม่มี reroll สุ่ม status ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวที่เหลือก็จะเป็นตัว support นะต่อไปก็จะเป็นพีมเอาไว้ heal ป้อมแล้วก็ เพิ่มเลือดป้อม แล้วก็ลบล้างสถานะ พวกโดน stun อะไรพวกเนี้ยมอนเราจะโดน stun อันนี้พี่ก็ไม่มี buff level max เฉยๆแล้วก็ status ก็ประมาณนี้ มันไม่ได้เป็นตัวตีอยู่แล้วมันเป็นตัว heal อะ ไม่ต้องไปสนอะไรมากเน้นค่าตัวถูกๆก็โอเคอยู่ แต่ถ้าจะรี status ต้อง evo ก่อนนะมันถึงจะรี status ได้แต่ถ้าเป็นร่างแรกมันรี status ไม่ได้นะเผื่อบางคนสงสัยว่าทำไมผมรีไม่ได้ นี่นะครับผม status ประมาณนี้ ส่วนตัวต่อไปก็เป็นตัวทำเงิน ก็ ตัวคู่ใจกันเลยเดนจิ อันนี้ buff ก็เป็น buff เงินปกติจริงๆมี 10% ก็เล่นได้แล้วนะแต่ว่าถ้าให้ดีก็เป็น buff ลุงไปเลย status ประมาณนี้อันนี้พี่ฟลุกไปหน่อยดวงดีไปหน่อยถ้าจะรี status ได้ต้อง evo เป็นร่าง2ก่อนนะถึงจะรี status ได้ถ้าเป็นร่างแรกอะแบบยังไม่ evo มันรีไม่ได้นะอันนี้เราต้อง evo เป็น UR บวกก่อนแล้วเราก็รี status แล้วค่อยกลับเป็นร่างแรกมันถึงจะรี status ได้ ตัวสุดท้ายก็เป็นไอดอล ตัวทำเงินแล้วก็ตัว buff อันนี้พี่สุ่มถูกได้ buff ดีหน่อย ก็อาจจะทำให้เราได้เงินง่าย ตัวนี้รี status ไม่ได้ เดิมๆ ป่ะทีมก็จะมีประมาณนี้นะ ป่ะเริ่มมาเลยดีกว่า นี่นะครับผม ระดับ Nightmare นะนี่ Nightmare คลิกแล้วนะ Nightmare ด่านค่อนข้างจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ มาถึงเราก็จะเล่นตรงนี้เลยนะ เกิดมาปุ๊บแล้วเล่นตรงนี้เลย หันหลังมา หันหน้าไปทางที่มอนออก เนี่ยเล่นตรงทางตรงนี้แหละ ดูตามได้เลยนะ จริงๆไม่ต้องวางตายตัวตามพี่เป๊ะๆก็ได้นะ แต่ช่วงแรกๆก็ฟาร์มเงินได้ หลังๆก็สบายแล้ว ใครมีคูณ3กดคูณ3ได้เลย วางราชินีคุจาคุ แล้วก็ตัวทำเงินไอดอล กด buff ด้วยนะ กด buff เสร็จแล้วก็กดอย่าลืมกด auto ด้วยนะ อยู่ทางไอคอน UI เนี่ย มันจะมี auto สีแดงๆอยู่ทางซ้ายเนี่ย แล้วก็วางตัวเงิน ทำเงินไป พี่ขออัพตัวเงินก่อนแล้วกัน มอนจะหลุดแล้วก็อัพ damage สักหน่อย พี่จะเอาไปสักขั้น4ก่อนแล้วกัน ให้มันตีเป็นกลวยนะ แล้วก็มารีบมาอัพเงิน การเล่นไม่ตายตัว เราจะอัพเงินก่อนก็ได้ เพราะว่าราชินีเลือดเรามันเป็นตีแบบสถานะเลือดไหลไง เหมือนมอนจะหลุดแต่จริงๆมันหลุดไปมันก็ติดสถานะเลือดไหลตายอยู่ดี เรารีบมาทำเงินกัน แรกๆอย่าเพิ่ง auto นะ เพราะว่าเราต้องการเงินจากเดนจิก่อน เพราะว่าถ้าเรารีบเล่น auto ไปเงินเดนจิจะปั๊มเงินไม่ทันไง เราอาจจะแพ้ได้ damage มันไม่พอ เพราะเราเล่น Nightmare เลือดมอนมันคูณกี่เท่าอะ เอาตัว damage เพิ่มก่อน เดี๋ยวมอนหลุด อย่าลืมซื้ออาหารด้วยนะ ซื้อไว้สัก10ก็ยังดี อันนี้พี่อัพเป็นขั้น7มันก็จะตี Full AOE แล้ว เป็น Full AOE แบบเลือดไหลด้วย โอเค ตัวเงินครบหมดละทีเนี้ย เราจะเล่นข้างหลังนี่แหละ โอเค อัพตันละ1ตัว อัพตันแล้ว damage จะอยู่ประมาณที่700,000นะ เราก็ดูระยะไอดอลว่ามันถึงไหน แล้วก็วางคูจาคุตรงข้างด้านหน้า1ตัวนะ ตัวนี้อัพไม่ตันนะครับผม เพราะว่ามันถ้าเราอัพตันมันจะกลายเป็น ธาตุไฟแทน มันจะติดไฟแทน เราจะอัพถึงขั้น9พอ มันจะได้ติดเดทแพรนะ เดทแพรสถานะเดทแพร ได้เลย เราก็จะอัพไว้แค่นี้แหละ ให้มันช่วย slow มอนก่อน ส่วนด้านหลังก็อัพตันเลย ตรงนี้อัพตันหมดเลย อย่าลืมวาง ตัวฮิวป้อมด้วยนะ แล้วกด auto ไว้ ให้มันฮิวป้อมไปเรื่อยๆ ดูระยะมันดีๆว่ามันถึงไหม ไม่ถึงคูจาคุนะเนี่ย อันนี้ถือว่าผิดพลาดนะเนี่ย พี่อาจจะต้องขยับหน่อย พี่จะอาจขยับคูจาคุลงมาดีกว่า ดูดีๆ เมื่อกี้ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดนะ ระยะไม่ถึงกัน มันล้างสถานะไม่ถึง ถ้าเกิดเมื่อกี้พี่ตั้ง ทีมขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็อาจจะ ไม่ต้องขายคูจาคุเมื่อกี้ ที่เหลือเราก็เอาเงินมา อัพด้านหลังให้ตันนะ นี่อัพ คูจาคุให้ตันสักตัวหนึ่งก่อน เนี่ยพอคูจาคุตันจะกลายเป็น Demon Flame เป็นสถานะไฟ ช่วยติดเผาไหม้ แล้วริมูรุเราก็จะเล่น ตรงกลางเลย พอริมูรุค่าตัวอัพไม่ค่อยแพงนะ เราก็อัพให้ตันไปเลย มันจะเป็นตัวกันสถานะ damage จะอยู่ตัวประมาณล้านสองล้านนี่แหละ ช่วยตีได้อยู่ มันจะไม่โดน stun ไง และมันชนะธาตุด้วย มันจะตีแรงหน่อย แต่ถ้าใครมี buff ดีๆใส่ให้มันก็ได้นะ damage อาจจะมากกว่าพี่ก็ได้ เพราะว่าพี่หินรี buff หมดละ รอบอสออกอย่างเดียว ระหว่างนี้ก็อัพทุกตัวให้ตัน พออัพทุกตัวให้ตันเสร็จก็ไม่มีอะไรละ รอซื้ออาหารอย่างเดียว ซื้ออาหารให้อาหารอย่างเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวพี่อัพริมูรุให้ตันก่อนทั้งหมดเลย 4ตัว พอริมูรุค่าตัวมันถูก โอเค บอสมันจะลากตัวละครเราไปด้วยนะ บางทีเห็นไหม ตัวละครเราจะหายไปแวบนึง แต่มันก็จะกลับมา ที่เหลือก็มาลงด้านหลังอย่างเดียว ราชินีนี่ตกตัวประมาณ 50,000 ได้มั้ง อัพตั้งแต่ขั้นแรกยันตันนะ 50,000 กว่า แต่พี่เหลืออีกตัวหนึ่งคูจะคูอีกตัวหนึ่งก็ไม่มีอะไรทำละ รอซื้ออาหารให้อาหารอย่างเดียว ลืมให้อาหารก็คือแพ้ ระวังกันด้วยแล้วกัน โอเค อัพตัน1ตัว 2 3 4 5 6 9 10 ไอตัวแรกไม่ตันนะ ตัวแรกอัพไปแค่ขั้น9พอ เอาให้มันติดสถานเดทแพรนะ มันจะช่วยสโลมอนแล้วก็ อะไรกัน damage แรงขึ้นเหรอ นี่อาหารหมดเร็วมาก ต้องรีบตุนไว้เยอะๆมีแต่รอบอสแยกร่างแล้วก็ตีให้ตายแล้วก็เรียบร้อยละจบผ่าน ค่อนข้างนานหน่อยนะสำหรับใครที่มีคูณ3อะ สำหรับคนที่มาเล่นใหม่ตัวนี้ถ้าหาคูณ3ยังไงก็ต้องเติม VIP นะครับผมเติม game pass VIP แล้วเราก็จะสามารถกดคูณ3 speed ได้จะทำให้เราเล่นจบได้ไวขึ้น แต่คูณ2ก็นานหน่อย ไม่มีอะไรละเนี่ยแค่นี้ก็รออย่างเดียว ทุกตัวอัพตันแล้วก็เช็คดูอีกรอบนึงว่าเราอัพตันหรือยัง ซื้ออาหารให้อาหารไปวนๆไป จนจบ ที่พี่ได้เงินมันฟาร์มเร็วเพราะว่ามันได้ buff เงินด้วยไงมันเลย เลยดีหน่อยเนี่ย เดนจิได้ buff golden ไอจังก็ได้ buff golden มันก็เลยแบบ เงินมันเลยขึ้นเร็วหน่อย แล้วค่าก่อสร้างมันถูกลงด้วยไง ค่าตั้งตัวละครค่าอัปเกรดอะไรเงี้ยมันก็ลดลงด้วย มันก็เลยเล่นง่ายขึ้นนิดนึง แต่พี่ลองสุ่มราชินีละ กับคูจาคูละ ออก buff เหมือนกันเลยได้ buff summon อะไรไม่รู้ทั้งๆที่มันไม่ใช่ตัวสาย summon นะ บอสแยกล่างละ รออย่างเดียว ถ้าเราไม่เอาพีมมา บอสมันจะตีป้อมเราไปเรื่อยๆ จนบ้านแตก แล้วก็ ราชินีเราก็จะโดน stun ด้วยเห็นไหมมันมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ยอยู่บนหัว มันโดน stun แล้ว ราชินีเลือดมันจะไม่ตี มันจะตีแค่ริโมรุอย่างเดียว มันมีสถานะเนี่ย resist เนี่ยก็คือต้านทานเอฟเฟกต์สถานะผิดปกติต่างๆทุกอย่าง มันจะไม่มีวันโดน stun เด็ดขาด มันก็ทำ damage ได้เรื่อยๆ 4ตัวนี้รวมกันก็ 4M ตีทีละ4ล้าน 4ล้าน 4ล้าน หมายถึงว่า4ตัวรวมกันนะ ไม่ใช่ตัวละ4ล้านนะ รออย่างเดียว น่าจะมีแบบคูณ5คูณ10นะ เพราะว่ายังไงเราก็เล่นผ่านอยู่แล้วอะอยากมีแบบ เร่ง speed ไวๆอะ ขี้เกียจรอแล้วอะ ใช่ไหมเลือดมันก็จะเผาเลือดไปเรื่อยๆ ก็โดนเลือดไหลไปเรื่อยๆ โดนคูจะคุเผา โดนราชินีเลือดติดตีติดเลือดไหลอีก นะ แล้วลูกน้องมันยิง stun ด้วยไง มันมีลูกน้องที่มันถือปืนมาด้วยอะ เนี่ยพวก ambush อะไรนะ ambush มันจะยิงปืนอะนะ รอไป นานหน่อยด่านนี้10 กว่านาทีได้มั้ง พี่ว่าเท่าที่พี่จับเวลาดูนะเนี่ยดูในเวลาใน live stream เนี่ย ที่อัดวิดีโอไว้เนี่ย วัน10 กว่านาทีได้รอบนึง ไม่ยากเท่าไหร่แต่รอนาน มันก็จะตายเฉลี่ยเฉลี่ยพร้อมๆกันแหละ โดนตัวละทีก็ไฟเผาก็จะตายหมดแล้วดูดิเห็นไหม นี่มันติดสถานะไฟนั่นแหละเห็นไหมติดไฟบ้างติดเลือดไหลบ้างผสมกันไปผสมกันมาเนี่ย จริงๆไม่ได้ตีบ่อยหรอกติดสถานะผิดปกติทั้งนั้น โอเค แหมบ้านเกือบแตกถ้าเราตั้งตัวฮิวเลือดป้อมไว้ก็ดีไปแต่อย่าตั้งช้านะ เดี๋ยวฮิวเลือดไม่ทันขนาดพี่ตั้ง ช้า ไวแล้วนะ โอ้เห็นไหมได้ของ5ชิ้นเลย มากกว่าเดิมมากกว่าอินเซน2ชิ้นเพราะอินเซนลงทีนึงได้3ชิ้น โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับยังไงก็สามารถนำไปใช้และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการเล่นของตัวเองได้นะไม่ต้องตามพี่เป๊ะๆมันไม่ตายตัวอยู่แล้วการเล่นอ่ะ ใครมีทีมที่ดีกว่านี้หรือว่า จะแนะนำเพื่อนๆก็สามารถ คอมเมนต์แนะนำกันได้นะในช่องแชท และเจอกันใน live stream ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ ขอตัวไปตัดวิดีโอนี้อัปเดตให้น้องๆไว้ลงตามกันก่อนนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย